ไม่รอดนะครับที่ยืนอยู่นี่ไม่มีใครรอดนะครับที่ยืนอยู่นี่ไม่มีใครรอดสักคนนะครับทุกคนต้องใส่ชุด
นะครับช่วงนี้ก็
กับสวัสดีนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะมา เดินแบบกกอกกันนะคะวันนี้นะคะ
เดินแบบพรมเขียวลายดอกนะครับ <laughs> ไม่ใช่พรมแดงนะครับพรมแดงวันนี้ไม่ใช่นะครับพรมเขียวลายดอกกุหลาบนะครับ
ค่ะ พรมเขียวลายดอกซึ่งนายแบบนางแบบก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะก็เป็น ทีมงานนะคะทุกท่านนะคะที่อยู่จุดนี้นะคะพี่ๆยูทูบเบอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นทีมแก๊งจำปานะคะวันนี้นะคะเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารมาดี้พีซ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับแจ้งให้
กล่าวเปิด
FC แล้วก็ผู้อยู่ทางบ้านที่รับชมอยู่นะครับว่าเรารักษามาตรการนะครับอยู่ระยะห่างนะครับเรารักษามาตรการนะครับเราไม่ได้ชุมนุมแล้วก็ไม่ได้อันนี้กันนะครับเราเว้นระยะห่างกันอยู่นะครับผมทีนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารนะครับมาดิพีชนะครับคุณรัชนีโลกายุทธนะครับเป็น ประธานเปิดงานนะครับในพิธีนะครับเดินแบบพรมเขียวลายดอกในวันนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
นิกได้กับเขาไหมลูกไม่มีนิกไม่มีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สามหนุ่มสามมุมนะครับ
ครับ
ฮัลโหล ยังเขายังไม่ให้เดิน
โอ้นายแบบ นายแบบใจเย็นๆนะครับ
ดิฉันยังไม่ได้เปิดงานเลยคุณเดินแล้ว
บอก
ผมเขียวลายดอก กราบเรียน FC ทุกท่านนะคะกราบเรียนทุกท่านที่รับชม เขาเรียกกิจกรรมเนาะต้องใช้คำว่ากิจกรรม สันทนาการของเรานะคะกิจกรรมสันทนาการของเราวันนี้เรามีกิจกรรมสันทนาการเป็นการส่งเสริมการขายนะคะ
ครับ
ด้วย
ครับ
เขาเรียกว่าการทำงานเป็นทีมกันนะคะ
นำทีมเนาะ
เรานางแบบและนายแบบวันนี้ล้วนจะเป็นคนที่ท่านคุ้นเคยทั้งนั้นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้เราคิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะเราไม่ได้มีการซักซ้อมอะไรกันมากนะเพราะเรามืออาชีพ
โอ้โห นายแบบ
ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะเราก็จะเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะขอบคุณค่ะขอเรียนเชิญนักศึกษากับกิจกรรมเรานะคะค่ะ พี่อ้อมา
นะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ชุดแรกนะคะ finale ขึ้นก่อนเลยนะคะ เรียนเชิญที่ พี่โจ้ตั้งหลักมาค่ะเด็กๆเชิญค่ะ
เอาเดี๋ยวเขาเรียกชื่อ
ชุดแรกนะคะชุดแรก ชุดแรกนะคะนายแบบรายงานตัวด้วยค่ะชื่อน้องอะไรคะ
น้องน้ำมนต์ครับ น้องพลอยค่ะ
คุณ
น้องเจ๋งครับ
อีแยมนะครับ วันชัยระยองกดให้แล้วนะครับ
โอเคพร้อมแล้วไปกันเล
คุณสมศรี ตั้งกล้องอย่างนี้แหละค่ะครับผม
ย เดินตามแคทวอล์กไปเลยค่ะเดินไปเลยเดินช้าๆนะคะไม่ต้องเดินเร็วลูก
คุณนอน็อตนะครับ บ้านเสื้อสวยครับคุณสมศรีครับ
อันนี้นะคะเป็นเสื้อฮู้ดนะคะเด็กๆเดินเสื้อฮู้ดนะคะที่ตัวน้องน้ำมนต์ใส่นะคะราคา 2,500 บาทค่ะ
ครับ
ราคา 2,500 บาทนะคะส่วนกระเป๋าเป้นะคะใบละ
เย้
1,150 บาทนะคะเสื้อเด็กตัวละ150 บาทค่ะ แล้วก็ตัวที่ลุงพลพายอยู่เป็นกระเป๋านะคะคาดอกนะคะคาดเอวนะคะคาดอกคาดเอวใบละ850 บาทนะคะ ส่วนกระเป๋าถือนะคะใบละ 1,150 บาทค่ะ สวยมากนะคะสวยมาก เป็นเสื้อฮู้ดผ้าคลามนะคะตัวละ 2,500 บาทนะคะ
ให้ในแบบพูดบ้างนะครับผม
ครับ ก็วันนี้ก็เป็น วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ที่ บ้านกกอกได้มีกิจกรรมนะครับ การเดินแบบนะครับ เดินแบบแบบ ขายสินค้าที่อยู่ตามร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านป้าแตนนะครับ ไปร้านป้าคำใสนะครับ ก็ร้านผ้านะครับ ที่อยู่ บริเวณบ้านกกอกนะครับ วันนี้เราก็จะนำสินค้ามานำเสนอนะครับ ก็ถ้าถูกอกถูกใจนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรของป้าแตนเองนะครับ ของ ป้าคำใสเองนะครับ แล้วก็ร้านผ้าต่างๆนะครับ ส่วนเบอร์ติดต่อ สินค้านะครับของป้าแตนนะครับ 0927947526 นะครับ สนใจ add ไลน์มาได้นะครับ @ป้าแตน89นะครับ ป้าคำใสอยู่ไหนเอ่ย
ป้าคำใสอยู่นี่ค่ะ
บอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยนะครับ นะ
ถ้าจำไม่ได้ก็มาเบอร์ call center มาที่พีทได้เลยนะคะ เราจะประสานงานให้นะคะ เบอร์โทรศัพท์รู้แล้วใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะ 0965036341 ค่ะ ร้านป้าคำใส
ขอบคุณค่ะร้านป้าคำใสนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญนายแบบนางแบบนะคะ เดินไปตามกล้องต่างๆ ท่านอยากโชว์อะไรท่านโชว์เลยนะคะ
นะคะ
ตามลำดับเลยค่ะ เริ่มที่ลุงจิม
<laughs> ลุงจิมนะ
อาจจะได้อย่างนั้นนะคะลุง <laughs> ให้กล้องตรงหัวมุมเราก่อนเลยค่ะ ถ้าขายได้มีคอมมิชชั่นนะคะ พี่กล้วย
ใครอยากสั่งอะไรสั่งนะ ตั้งกล้องนะ
เดินเดินเลยค่ะ
นี่นะ
ยัง
นี่นะกระเป๋านะกระเป๋านะกระเป๋า
เดินโชว์ตามกล้องต่างๆนะคะ
กระเป๋านะคาดเอวนะลงกระเป๋า
ท่านใดอยากให้ใครอยู่ในงานบอกได้เลยนะคะนายแบบสั่งได้ค่ะวันนี้
เยี่ยม เอาเทพก็ไม่ต้องไปเปิดหัวดิ
วันนี้เป็นกิจกรรมออเดิร์ฟนะคะ เดินให้สนุกสนุกหน่อยนะแบบไม่ต้องเกรงนะคะแอคเต็มที่
ใครสนใจนะเบอร์ได้นะสนใจได้นะแต่สนใจลุงพลไม่ได้นะ
นายแบบฟินเล่ลุงพลเอาเต็มที่หน่อยค่ะในฐานะศิษย์ผู้พี่
ต้องของป้าแตน
นี่ครับป้าแตน
เสื้อฮู้ดตัวที่น้องน้ำมนต์ใส่นะคะราคา 2,500 บาทจากร้านป้าแตนนะคะจากร้านป้าแตนนะคะ กระเป๋าคาดอกคาดเอวนะคะใบละ
เอาลุงจิมมี่
850 บาทนะคะ
ดีดี ดีดีไม่เห็นลุงจิม
พี่โจ้โชว์ชามาดิพีชเราด้วยค่ะชามาดิพีชเราอยู่ไหนเอ่ย
น่าจับสินค้า FC บอก
ถือให้ป้าแตนหน่อย
เน้นเอวค่ะ
พี่โจ้โชว์มาดิพีชด้วยนะคะ สนับสนุนโดยมาดิพีชนะคะทุกคนค่ะ
ชุดฟินเล่เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเขาจะเรียก
ส่วนเสื้อที่พี่โจ้ใส่นะคะเป็นเสื้อคอกลมนะคะเป็นเสื้อคอกลมราคา299 บาทพร้อมส่งนะคะ
ใครชอบตัวไหนนะติดต่อได้นะ
ส่วนเสื้อที่ลุงจิมมี่ใส่เช่นกันนะคะราคา299 บาทพร้อมส่งกระเป๋าใบละ 1,150 บาทค่ะ สวยงามมากนะคะเป็นสินค้าชุมชนนะคะ อ่ะ นายแบบกับนางแบบนะคะเดินแคทวอล์กอีก สองรอบนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นชุดต่อไปนะคะ
เต็มที่
เต็มที่เลยค่ะดูลุงเดินนะคะ
เดี๋ยวจะมีคะแนนโหวตนะคะกดหัวใจรัวๆได้เลยค่ะ
ค่ะ ชอบนายแบบนางแบบท่านใดโหวตให้ด้วยนะคะ FC ขาโหวตให้ด้วยนะคะ
ใครชอบนายแบบคนไหนนะคะโหวตนะ
ชมนะคะชมการเดินอีกหนึ่งรอบนะคะชุด finale นะคะ
เดิน เดินทีละท่านนะครับทีละคนนะครับ
มาทีละท่านเลยค่ะ
ใครเป็นนายแบบนางแบบนะครับเข้าแถวเลยนะครับผม
เริ่มจากลุงพลเลยนะคะ
เอา
สวยงามมากนะคะ smart ที่สุดเลยนะคะ ถือกระเป๋าป้าแตนด้วยนะคะ
กระเป๋าลายผ้าไทยนะครับ
ค่ะ สมมติว่าวันนี้ลุงไปตลาดถือกระเป๋าให้ป้าแตนนะคะเป็นกระเป๋าถือผู้หญิงนะคะอยู่มือนะคะ
แล้วก็เป็นพ่อค้าด้วยนะครับกระเป๋าคาดเอวนะครับ
ใช่ค่ะคาดอกคาดเอวใบละ850นะคะส่วนใบที่ลุงถือให้ป้าแตนอยู่สมมุติว่าไปตลาดนะคะใบละ 1,150 บาทค่ะ
เอาค่ะท่านใดอยากให้นายแบบเดินไปใกล้ๆส่งเสียงเรียกได้เลยนะคะไม่งั้นนายแบบจะ <laughs> อ่ะต่อไปค่ะแก๊งจำปาค่ะทีละคนนะคะ
แก๊งจำปามาทีละคนเลยค่ะ
ใครเป็นคนพูดเมื่อกี้นี่เดินช้าจะได้เดินไปคุก
คนนี้คือน้องน้ำมนต์นะคะ
น้องน้ำมนต์นะครับ
มึงนั่นแหละไปเดินนะคุก
เดินใกล้ๆน้องน้ำมนต์เดินไปใกล้ๆกล้องแล้วเดินมาข้างหน้า
เสื้อที่น้องน้ำมนต์ใส่เป็นเสื้อฮู้ดนะคะตัวละ
หมุน ไม่อยากดูก็ไม่ต้องเข้ามาดูไม่ได้เชิญ
2,500 บาทนะคะ ตัวละ 2,500 บาทกระเป๋าคาดอกใบละ850บาทนะคะ
รอนะ
เดินไปตามมุมต่างๆเลยค่ะ
นู่นโอเคโอเค
เอามาค่ะท่านที่สองแก๊งจำปามาเลยค่ะ กระเป๋าสะพายนะคะเสื้อเด็กตัวละ150บาทนะคะกระเป๋าสะพายใบละ
ไอคนที่พูดเมื่อกี้นี่เอาไปลงชักโครกหน่อยสิคะ
1,150 บาทนะคะ น่ารักมากเลยนะคะนางแบบกกอกตัวน้อยนะคะ
เอาลงไปลงชักโครกหน่อย เขาไม่ได้เชิญให้ไปดูมึงมาดูทำไมวะ
น้องอะไรครับน้องชื่ออะไรครับ น้องพลอยนะครับ
น้องพลอยนะคะ
อย่าให้ของ
มาอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะหนึ่งคนแล้วนะคะแก๊งจำปานะคะ
โอ้โหไม่เห็นหน้าเลยครับผม
กล้วยเจ๋งนะ
โอเค
อันนี้น้องอะไรครับผม
น้องก๋วยเจ๋งนะคะ
น้องเฟยเจ๋งนะครับ
เดินเดินดุมๆแบบไม่มองใคร
มาคนต่อมาเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห ลูกไส้ไผ่เนาะ
เอาเท่ๆลูกเอาเท่ๆ
โอ้โห
โอ้โหยายเสียมากพ่อหันหลังหันหลังโชว์กระเป๋าเลย
นี
นี่เราเน้นเบื้อ่งหลังนะคะ
อันนี้บัต
ก็คนพูดเมื่อกี้นี่บอกว่าเดินซะจะได้ไปเดินในคุก
รประชาชนพี่อ๋อเองนะคะ
เดินไปลูก
เขาว่าให้ลุงพล
หันหลัง
สุดยอดสุดยอดมากเลย
เราเป็นคนขายข้างหลังนะคะเราไม่ขาย
และยายก็ตอบไป
ใบละ
ข้างหน้า
1,150 บาทนะคะกระเป๋าจากร้านป้าแตนนะคะใบละ 1,150 บาทนะคะ
ตัวกระเป๋านะคะ เราขายข้างหลังนะคะวันนี้เราไม่ขายข้างหน้านะคะสำเนาถูกต้องพี่อ๋อขานะคะเอาเดินลูก
ยายนะดูสุกกล้องนะคะจะบอกให้
โอเค เชิญป้าแตนต่อเลยค่ะเชิญป้าแตนต่อเลยค่
ถ้ามีใครกินมาม่านะโดนยายวัน
มาค่ะนางแบบฟินเนเล่นะคะ
ะ ส่วนป้าแตนนะคะใส่เสื้อนะคะตัวละ299 บาทพร้อมส่งนะคะกระเป๋าถือนะคะกระเป๋าถือ กางเกง 1,600 นะคะ ค่ะใส่แล้วนะคะ
ค่ะ
1,600 ถ้าอยากได้สั่งตัดได้นะคะจากร้านป้าแตนกระเป๋าใบละ 1,150 บาท กระเป๋าคาดเอวใบละ850 บาทไหมคะใบนี้นะคะ ค่ะคาดเอวนะคะคาดเอวนะคะ เสื้อ 299พร้อมส่งนะคะ
เสื้อ 299
เอาไม้เลยป่ะ
เอา ก็เอาสันปะเต็นมา เชิญท่านต่อไปนะคะพี่โจ้กกอกนะคะนายแบบกิตติมศักดิ์โจ้กกอกกระเป๋าใบที่พายอยู่ใบละ
โอ้โห
1,150 บาทโอ้ถือมาที่พีชมาด้วยนะคะพี่โจ้วันนี้หล่อมาก
พร้อมปูมาดิพิษ5กล่องนะครับผม
ใช่ค่ะเสื้อพี่โจ้ใส่อยู่นะคะตัวละ299 บาทนะคะกระเป๋าใบละ 1,150 บาทค่ะ
ข้อมูลตัวนี้สินค้ามีมากมายนะคะติดต่อ add ไลน์ด้านหลังได้เลยนะคะ
เชิญย่าหนิงต่อเลยค่ะเชิญย่าหนิงต่อเลยนะคะย่าหนิงวันนี้นะคะนำเสื้อลูกไม้ฉลุลายนะคะ
อยู่ไหนอ่ะ
เสื้อลูกไม้ฉลุลายพร้อมด้วยกระเป๋าถือนะคะวันนี้นะคะเสื้อลูกไม้ฉลุลายของคุณย่าหนิงนะคะราคา500
มาค่ะ
บาทพร้อมส่งค่ะ
สวยค่ะสวย
สวยมากค่
โอ้โหสุด
ค่ะ เดิน
ะ
ยอด
ช้าๆค่ะนางแบบไม่ต้องรีบนะคะ สื่อมวลชนจะได้จับรายละเอียดได้ชัดเจนนะคะ
สวยมากค่ะ
เอาค้ำเอลค้ำเอลด้วยครับ
ข้ามเอวพี่กล้วย
ทำไม
เท้าสะเอว
พอทับ
ข้ามเอววะสัน สวยมากนะคะ
กล้วยบอกให้ค้ำแอลครับ
สวยมากค่ะเสื้อลูกไม้ลายฉลุราคาตัวละ500 บาทพร้อมส่งนะคะ
เดินให้รอบๆสื่อมวลชนนะคะ
เดินให้รอบๆนะคะ
สื่อมวลชนจับภาพไว้ไม่หมดเลยค่ะยะหนิงเดินช้าๆนะคะสื่อมวลชนรออยู่นะคะ
เชิญน้าต่ายชุดต่อไปเลยนะคะน้าต่ายชุดต่อไปนะคะ
เข้าแซ
ชุดละ 2,900 บาทพร้อมส่งนะคะชุดที่น้าต่ายใส่ตอนนี้นะคะ
น้าต่ายไม่ต้องรีบค่ะเดินช้า
ชุด น้าต่ายเดินช้าๆให้เป็นแนวตรงนะ คะ
Slow motion นะครับ slow motion
เอา
ถือก่อน
กระเป๋าใบละ 1,150 บาทนะคะสวยมากนะคะนางแบบก็สวยชุดก็สวยนะคะ
นี่นะเดี๋ยว
ชุดละ 2,900 บาทนะคะ 2,900 บาทกระเป๋าใบละ 1,150 บาทค่ะ น้าต่ายคนสวยเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์วันนี้นะคะ
นัดบอก ให้นางแบบยกสินค้าโชว์ด้วยโอเคค่ะ อ๋อ FC บอกให้ยกกระเป๋าโชว์
อ๋อยกกระเป๋าโชว์ยกกระเป๋าโชว์ด้วยนะคะน้าต่ายกลับมาใหม่ค่ะน้าต่าย
ๆน้าต่าย FC request ค่ะ
ต่อไปจากร้านเสื้อ
น้าต่ายมาตรงนี้ค่ะ
จากร้านสาวปานนะคะร้านสาวปานนะคะ
ไปค่ะ
สาวปานแล้วก็ต่อด้วยกระเป๋าถือแม่ผู้ใหญ่นะคะ วันนี้สาวปานนะคะ วันนี้สาวปานกกอกนะคะ มาในชุดพื้นบ้านนะคะ เสื้อตัวละ 450 บาท ผ้าถุงคลามตัวละ 800 บาทนะคะ กระเป๋าสตางค์1ซิป250 บาท
เปิดซิปโชว์หน่อยค่ะ
กระเป๋าสตางค์2ซิป350 บาทนะคะ อันนี้จากร้านสาวปานเลยนะคะ ทุกคนค่ะสวยงามมากค่ะ เสื้อตัวละ 450 นะคะผ้าถุงคราม 800 กระเป๋าสตางค์1ซิป250
ค่ะ
2ซิป350 บาท สวยงามมากค่ะ
ค่ะ FC คะสินค้าต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสินค้าชุมชนนะคะ สนใจสอบถามละเอียดหลังไมค์กันได้นะคะ กับร้านค้าได้และถ้าโอกาสดีเหมาะสม เดี๋ยวเราจะมาจัดโปรร่วมกันเหมือนที่ผ่านมานะคะ
ต่อไปแม่ผู้ใหญ่คนสวยนะคะ
เชิญค่ะ
มาจากร้านป้าแตนนะคะ กระเป๋าสวยงามมากใบละ
โอ้โห
1,150 ระวังลมนะแม่เด้อ <laughs> สวยมากหุ่นดีมากนะคะนางแบบเราวันนี้นะคะ
โอ้โห มืออาชีพมากเลยนะครับ
โอ้ยอิสาพอผู้ใหญ่เลยจะเป็นได้เมียงามได้ปะเนี่ย
<laughs>
ใบละ 1,150 บาทนะคะ โชว์หน้ากล้องเลยนะคะ
หน้ากล้องหน้าต่ายนี่นะ1,000นะ
ช้าๆแม่ผู้ใหญ่ไม่ต้องรีบค่ะ ทุกคนรออยู่นะคะ
ต่อไปเชิญหมอหนุ่มนะคะ หมอหนุ่มนะคะ
ขอบคุณ
หมอหนุ่มวันนี้มาในนามร้านป้าแตนเช่นกันนะคะ เสื้อยืดที่หมอหนุ่มใส่อยู่นะคะ ตัวละ 199 บาทนะคะ
นี
และกระเป๋าใบที่หมอหนุ่มพายใบละ
่
1,150 บาทค่ะ โอ้ยจะมาใส่สูงขาเดฟเฮฟบีเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ ช้าๆค่ะหมอหนุ่มช้าๆค่ะ
ช้าๆค่ะหมอหนุ่มช้าๆนะคะ
สื่อมวลชนจับภาพไม่ทันนะคะ หมอหนุ่ม
ห่วยห่วยห่วยบ่แม่นสิแม่นหรอบอกบ่แม่นสิเป็นหรอบอก บ่แม่นสิเป็นหรอบอกหมอหนุ่ม
เอ้ยหมอหนุ่มนะหมอหนุ่ม
โอ้
ทางนี้หน่อย
หมอหนุ่มแอบซ่อนมาตั้งนานนะคะ ที่แท้ก็เป็นนี่เองนะคะ
เป็นหมอหนุ่มค่ะเป็นหมอหนุ่มค่ะนะคะกระเป๋าใบเท่าไหร่คะน้องอ้อ
กระเป๋าใบละ 1,150 บาทนะคะ เสื้อตัวละ 199 บาท เป็นเสื้อยืดสกรีนบ้านกกอกนะคะ สวยงามมากค่ะ
เชิญค่ะตัวถัดไปค่ะ
ต่อไปนะคะ ร้านแม่คำใสนะคะ เชิญแม่คำใสนะคะ
พร้อมด้วย
นางแบบมาเองเจ้าของร้านมาเองเลยนะคะ วันนี้นะคะในราคาชุดนี้เลยค่ะ 700 บาทนะคะ ชุดที่แม่คำใสใส่อยู่นะคะ ราคา 700 บาทพร้อมส่งค่ะ และกระเป๋าใบที่พายอยู่ใบละ 300 บาทค่ะ
นี่
สวยงามมากนะคะ นางแบบกิตติมศักดิ์ของเราวันนี้นะคะ ชุดละ700พร้อมส่งกระเป๋าใบละ300 บาทพร้อมส่งเช่นกันค่ะ
ป้าคำใสหาสื่อมวลชนเลยค่ะแอคเลยค่ะนี่วันนี้เป็นวันของเราค่ะป้าคำใส
มีโพสต์ด้วยนะมีโพสต์นะมีโพสต์
ต่อไปแม่จำลองไปใส่ละแม่คอยหัน
ยายจำลอง
ต่อไปนะคะ นางแบบสุดสวยแห่งกกอกของเรานะคะ คุณยายจำลองคนสวยนะคะ
มาดามจำลอง
มาในนามร้านป้าแตนนะคะ มาดามจำลองมาในนามร้านป้าแตนวันนี้นะคะ ถือกระเป๋าใบโก้มาเลยนะคะ ในราคาใบละ 1,150 บาท เช่นกันค่ะ
สังเกตดูในแบบฟินาเล่นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะยืนตัวตรงและเท่เสมอค่ะลุงพล
สุดยอดเลยนะคะวันนี้นางมากับมาดิพีทนะคะ
โอ้โห
แม่หัวกลับกองกลับหัว
<laughs>
โอ้แม่กับลูกนี่บ่ต่างกันเลย ลูกจังไหนแม่กับจังสั้น
อย่าไปว่าเราไปหาหน่อไม้มาเมื่อยมื้อนี่
เอาละค่ะอะไรนะ
กระเป๋าใบละ 1,150 บาทส่วนมาดิพีทกล่องละ390
สื่อมวลชนต้องเก็บ
บาทนะคะ ทุกคนค่ะ
โอ้โหเดินคู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเดินคู่ค่ะ
เดินชุดคู่ค่
โอ้โห
สื่อมวลชนเก็บภาพให้ดีนะคะเอามาใกล้กล้องก่อนลุง
ะลุงจิมมี่ มาใกล้ๆกล้องค่ะ
เอาก็ไปทุกคิวเหรอลุง
ไปทุกคิวเลยลุงเดินทุกคิวเลย
ลุงแช่แล้ว
นะคะมาที่พีท1กล่อง390
ลุง
บาทนะคะ พร้อมกระเป๋าใบโก้ 1,150 บาทค่ะ
ช่วยอุดหนุน
และที่อยู่ในมือลุงจิมมี่นะคะ เป็นมาดี้เข้มข้นนะคะ พร้อมยาหม่องนะคะ ตาคุณเปรมนะคะ โอ้ใช้ดีมากทานดีมากตอนนี้จัดโปรหนักโปรใหญ่เลยนะคะ2กล่อง 1,350 บาท แถมมาดี้พีทฟรีอีก1กล่องค่ะ โอ้คือหมุนคักแถวนอกบ้านี่
น้อยๆนะคะแต่รัก
ต่อไปค่ะ
คิวต่อไปเลยนะคะ คิวต่อไปลุงเอาลุงจิมมี่ตัวนี้คิวต่อไปแล้วยางสองเถอะเดินสองครั้งเลย ลุงจิมมี่นะคะ มากับกระเป๋าใบโก้ใบหรู มากับเสื้อสุดสวยพร้อมควบคู่ไปด้วยมาดี้พีทมาดี้พีทเอามาดี้พีทมาให้ลุงถือเนี่ยค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะครับมีจับมือด้วยนะครับผมโอ้โห
โอ้โห นายแบบกับนางแบบของเราวันนี้สุดยอดเลยนะคะ
กดหัวใจรัวๆเลยนะคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินดีจังเลยค่ะ
เสื้อที่ลุงจิมมี่ใส่ตัวละ299 บาทพร้อมส่งนะคะ กระเป๋าใบละ 1,150 บาทพร้อมส่งค่ะ
เสื้อนะคะ290 บาทไม่ใช่ลุงจิมมี่นะคะ
ค่ะ
นี่
มาดี้พีทกล่องละ390 บาทนะคะ มาดี้เข้มข้นโอ้ยหมุนไปหมุนมาผัดชิลมลงสาลาลุง เอาไหมหลงสนหลงสน
นี่มาโชว์ตรงนี้ลุงจิม
โอเคค่
ขอบคุณ
สุดยอดมากเลยนะครับ
ะ
นางแบบกิตติมศักดิ์นะคะน่ารักที่สุดค่ะมาดามจำลอง
ต่อไปนะคะ คุณอนุวัฒน์นะคะนายแบบอนุวัฒน์สุดหล่อจากร้านสาวปานนะคะ จากร้านสาวปานนะคะ
แล้วจะรู้ว่าพี่อนุวัฒน์มา
มาพร้อมผ้าคลุมนะคะ